ตำนานที่ยังคงต้องกล่าวถึงท้าวเวสสุวรรณหล่อเมืองพระนครต้องยกให้ท่านเจ้าคุณศรี แห่งวัดสุทัศน์เทพวรามแต่ถ้าหากจะเอ่ยถึงเหรียญ ท้าวเวสสุวรรณในยุคปัจจุบันจะต้องกล่าวถึงเหรียญท้าวเวสสุวรรณ พิมพ์จำปีใหญ่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งเป็นเหรียญแห่งตำนานที่สวยงามทรงคุณค่า และมีประสบการณ์เป็นที่กล่าวขานจนกลายเป็นตำนานแห่งสุดยอดพุทธคุณของพระครูโสภิตวิริยาภรณ์หรือหลวงพ่ออิฐแห่งวัดจุฬามณีมนต์ขลังแห่งอัมพวาพระเกจิผู้สืบตำนานลุ่มน้ำแม่กลองด้วยความเมตตา ทำไมเหรียญจำปีสี่ห้าของวัดจุฬามณี จึงเป็นที่นิยมของลูกศิษย์และผู้ศรัทธาท้าวเวสสุวรรณอยากรู้ที่มาของเหรียญและมวลสารที่ปลุกเสกวิดีโอนี้มีคำตอบเชิญรับชมกันเลยครับ พระครูโสภิตวิริยาภรณ์หรือพระอาจารย์อิฐแห่งวัดจุฬามณีตำบลบางช้างอำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามซึ่งกำลังเป็นที่นิยมในหมู่เซียนและนักสะสม หันมาให้ความศรัทธาและสนใจเป็นอย่างมากจนทำให้ปัจจุบันราคาพุ่งทะยานสูงจากข้อมูลเหรียญรุ่นนี้มีมวลสารเหรียญเกจิดัง ในยุคเก่ามาหลอมรวมจำนวนมากและผ่านการเข้าพิธีพุทธาภิเษกหลายพิธีจนเข้มขลังจึงทำให้เหรียญรุ่นนี้เกิดประสบการณ์และปาฏิหาริย์เป็นที่กล่าวขวัญและเลื่องลือในหมู่ลูกศิษย์มากมายพุทธคุณแรงในด้านแคล้วคลาดด้านโชคลาภและเมตตามหานิยม จากที่ได้กล่าวมาทั้งหมดนั้นหลวงพ่ออิฐ ท่านได้นำชนวนที่เก็บรวบรวมมายาวนานและแต่ละอย่าง ยังเป็นของหายากที่จะมีเกจิรูปไหนรวบรวมชนวนมามากมายขนาดนี้เพื่อที่จะหลอมรวมกันกับเนื้อทองแดงบริสุทธิ์แล้วนำมารีดเป็นแผ่นเพื่อทำการปั๊มเหรียญที่สวยงามและทรงคุณค่ารุ่นนี้ เหรียญท้าวเวสสุวรรณพิมพ์จำปีใหญ่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า รวมทั้งเนื้อตะกั่วและที่สำคัญเหรียญชุดนี้ ยังได้เข้าพิธีพุทธาภิเษกพิธีใหญ่ๆอีกเป็นร้อยพิธีย้ำเป็นร้อยพิธีจึงเป็นที่มาแห่งเหรียญประสบการณ์ที่เป็นที่กล่าวขานจนกลายเป็นตำนานแห่งสุดยอดพุทธคุณ แห่งเหรียญท้าวเวสสุวรรณแห่งวัดจุฬามณี จากชนวนดังกล่าวที่ว่ามายากที่จะหาได้ในปัจจุบัน พระครูโสภิตวิริยาภรณ์หลวงพ่ออิฐ ยังได้ไปนำเอาแผ่นยันหนึ่งร้อยแปดแผ่นจากอาจารย์เทพสาริบุตรอีกจำนวนสิบชุดในสมัยนั้นยากมากที่ใครจะได้ชนวนแผ่นยันหนึ่งร้อยแปดแผ่นจากอาจารย์เทพสาริบุตรมาแต่พระครูโสภิตวิริยาภรณ์หลวงพ่ออิฐ ได้รวมมาเป็นชนวนและยังมีแผ่นยันต่างๆอีกสิบสี่แผ่น ร่วมเป็นชนวนในปีสามสิบห้าหลวงพ่ออิฐได้ทำการเททองหล่อพระกริ่งเทวดีก็ได้แบ่งชนวนใส่ในกริ่งรุ่นนี้และนำช่อที่ตัดออกแล้วมาทำชนวนต่อมาอีกรุ่นที่ได้รวบรวมชนวนเหรียญคณาจารย์มาไว้ทำชนวนแล้วเอาชนวนที่ได้แบ่งมาใส่ในจำปีทองแดง คือกริ่งเวฬุวันกริ่งในตำนานของท่านอีกรุ่นหนึ่งโดยได้รวบรวมเอาไว้ดังนี้ ชนวนพระกริ่งยานวิทยาคมหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ชนวนพระกริ่งชินบัญชรชนวนพระกริ่งสุจินโนหลวงปู่แหวนพระกริ่งหลวงปู่โต๊ะเหรียญหลวงปู่โต๊ะรุ่นล้อแม็กสองเหรียญเหรียญหลวงปู่โต๊ะหลังยันตรีพระกริ่งกิจเทโวหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือพระกริ่งหลวงพ่อทองอยู่สุทธาธิการีไกรเซอร์พระสังฆราช เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพ้อมปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพ้อมรุ่นปากตาลสองเหรียญ เหรียญรุ่นหนึ่งหลวงปู่ใจวัดเสด็จสามเหรียญ เหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคา เหรียญหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่รุ่นหนึ่ง เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐรุ่นหนึ่ง เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐรุ่นแม่ทัพเนื้อทองคำ เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐรุ่นแม่ทัพเนื้อเงิน เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐรุ่นแม่ทัพเนื้อทองแดง เหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐรุ่นโบสถ์ลั่น เหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงรุ่นเสือเพ่น เหรียญหลวงพ่อเพิ่มรุ่นหนึ่งวัดกลางบางแก้ว เหรียญพระครูปัญญาโชติวัดสามเหรียญ เหรียญหลวงพ่อผาขอนแก่น เหรียญหลวงพ่อแพร เหรียญหลวงพ่อจวน เหรียญหลวงพ่อหวด เหรียญหลวงพ่อจ้อยวัดศรีอุทุมพร เหรียญหลวงพ่อเดิมก้นแมงสาบ เหรียญหลวงพ่อกันพิมพ์เสี้ยนต่อ เหรียญพระมงคลบพิตรหลังยันเลขหนึ่ง เหรียญพระมงคลบพิตรปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เหรียญวัดพนัญเชิง เหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกพิมพ์หน้าใหญ่ เหรียญหลวงพ่อปานวัดบางนมโค เหรียญหลวงพ่อมินวัดโพกกจอทุกรุ่น เหรียญหลวงพ่อรมวัดขนอนเหนือยันเกาะเพชร เหรียญหลวงพ่อคำมีวัดถ้ำกูหาสวรรค์ปีหนึ่งเจ็ด เหรียญหลวงพ่อพริ้งวัดกงธนูสองเหรียญ เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรุ่นแรก เหรียญหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลา เหรียญหลวงพ่อนาครุ่นโรงเรียนนายร้อย เหรียญหลวงปู่ดูรุ่นเปิดโลก เหรียญอามหลวงปู่ศรีวัดสแก เหรียญหลวงพ่อแช่มวัดป่าโมก เหรียญหลวงพ่อสายวัดท้องคุ้ง เหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดอินสาวาส เหรียญหลวงพ่อคำวัดโพปัน เหรียญหลวงพ่อรุ่งวัดปังจักร เหรียญหลวงพ่อดีวัดพระรูป เหรียญหลวงพ่อของวัดไผ่โรงวัว เหรียญเสมาหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่ เหรียญหลวงพ่อแดงวัดทุ่งขยา เหรียญหลวงพ่อลำไยรุ่นห้าเกจิต เหรียญพระนอนพระแท่นดงรัง เหรียญหลวงพ่อสายวัดท่าขนุน เหรียญนาคเขียววัดตรีจินดาสี่ร้อยเหรียญ เหรียญอริยสัจสี่หลวงใจวัดเสด็จ เหรียญหลวงพ่อเสือวัดบางแวกปีหนึ่งเก้า เหรียญปีหนึ่งห้าวัดระฆังโฆสิตราม เหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลอง เหรียญหลวงพ่อทิพย์บุรีรัมย์ เหรียญพระนเรศวรปีหนึ่งห้า เหรียญพระเนศวรรุ่นสอง สมเด็จนางพระยาเนื้อวโลหะสามองค์ เหรียญหลวงปู่ตีวัดหลวงเกือบทุกรุ่น เหรียญพิธีมหาจักรพรรดิพิษณุโลกสี่ร้อยเหรียญ เหรียญหลวงพ่อเสือวัดบางแวก เหรียญหลวงพ่อเสงวัดกัลยา เหรียญหลวงพ่อกลวยวัดหมูดู เหรียญหลวงพ่อคงวัดวังสันพัด เหรียญหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่รุ่นเจริญพระบน เหรียญหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่รุ่นเจริญพร่าง เหรียญหลวงปู่เปลี่ยนวัดใต้ เหรียญหลวงพ่อย่าท่านสวน เหรียญหลวงปู่วัน เหรียญหลวงปู่ขาววัดถ้ำกลองเพล เหรียญหลวงชอบรุ่นแรก เหรียญหลวงปู่ฟัน เหรียญสังฆราชอยู่สองเหรียญ เหรียญหลวงพ่อธรรมจักรวัดบางละมูล เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกเหรียญแตงโม เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกรุ่นซุ้มระคงนั่งอุ้มบาท เหรียญหลวงพ่อเกษมเขมโกรุ่นนั่งชันเขาปีหนึ่งเจ็ดสองร้อยเหรียญ เหรียญหลวงพ่อกี่วัดหูช้าง เหรียญหลวงปู่สร้อยธรรมโรโสวัดเรียบราชบำรุง เหรียญหลวงพ่อสวง เหรียญหลวงพ่อเหรียญวัดบางระหง เหรียญหลวงพ่อโอภาสี เหรียญวัดพระแก้วรุ่นหนึ่ง รุ่นสอง พระกริ่งอโยธยา พระเปิดโลก เหรียญในจังหวัดสมุทรสงครามทุกวัดทั้งเนื้อเงินและเนื้อทองแดงและทองคำน้ำหนัก แปดสิบห้า บาท ชนวนมวลสารในเหรียญท้าวเวสสุวรรณพิมพ์จำปีใหญ่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เนื้อตะกั่วมีรายละเอียดดังนี้ หนึ่ง ชนวนพระธาตุกระดานกรุศรีสวัสดิ์กาญจนบุรี สอง ชนวนพระกรุวัดเทวสังฆารามกาญจนบุรี สาม ชนวนพระร่วงตะกั่วกรุวัดพระแท่นดงรังกาญจนบุรี สี่ ชนวนพระธาตุกระดานวัดศรีโลหะกาญจนบุรี ห้า พระปิดตาหลวงปู่เหรียญวัดหนองบัว หก พระกรุวัดดงสักกาญจนบุรี เจ็ด พระแพงศอกหลวงพ่อของวัดไผ่โรงวัวสุพรรณบุรี แปด พระกำแพงศอกรุ่นแรกหลวงปู่ดีวัดพระรูป เก้า พระราวเทียนวัดอินทรามตลาดพลูกรุงเทพมหานคร สิบ ชนวนตะกั่วพิมพ์พระปรุหนัง พิมพ์งบน้ำอ้อย พิมพ์พระคงหลวงพ่อเนียมวัดน้อยสุพรรณบุรี สิบเอ็ด ตะกรุดตะกั่วมหาระงับหลวงปู่เอี่ยมวัดปากลัดสมุทรสงคราม สิบสอง พระกำแพงศอกและพระยอดโถกรุวัดดาบพระศรีมหาธาตุสุพรรณบุรี สิบสาม พระปิดตาตะกั่ววัดหิแหลมทองผาภูมิกาญจนบุรี สิบสี่ ตะกั่วนมและพระธาตุกระดาษหลวงพ่อลำไยวัดทุ่งลาดย่ากาญจนบุรี สิบห้า ตะกรุดมหาปราบหลวงพ่อเนื่องวัดจุฬามณีสมุทรสงคราม สิบหก ตะกรุดหลวงพ่อคงวัดบางกะพ้อมสมุทรสงครามม สิบเจ็ด พระตะกั่วหลวงพ่อแทนวัดธรรมเสนราชบุรี สิบแปด ตะกรุดหลวงพ่อพิษวัดขมังพิจิตร สิบเก้า พระธาตุกระดานน้อยกรุวัดศาลเจ้าราชบุรี ยี่สิบ พระประภามณฑลหลวงปู่สุขวัดหัวหาดชัยนาท ยี่สิบเอ็ด พระร่วงกรุวัดหลวงบางแพราชบุรี ยี่สิบสอง พระตะกั่วหลวงพ่อจ้อยวัดบางช้างเหนือนครปฐม ยี่สิบสาม พระรอดวัดหนองมนลพบุรี ยี่สิบสี่ พระยอดขุนพลกรุเสมาสามชั้นเพชรบุรี ยี่สิบห้า พระร่วงเนื้อตะกั่วลพบุรี ยี่สิบหก พระสมเด็จตะกั่วถ้ำชาหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพลีกรุงเทพมหานคร ยี่สิบเจ็ด เหรียญหลวงพ่อสง่าวัดหนองม่วงโพธารามราชบุรี ยี่สิบแปด พระตะกั่วหลวงพ่อจรูญวัดเฉลิมอาจราชบุรี เหรียญจำปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มีสร้างทั้งหมด หก เนื้อ จำนวนสร้างเหรียญรุ่นนี้ เนื้อทองคำจำนวนสร้าง แปดสิบ องค์ เงินลงยาแดงจำนวนสร้าง ห้าร้อย องค์ เนื้อเงินบริสุทธิ์จำนวนสร้าง ห้าร้อย องค์ นวโลหะเต็มสูตรจำนวนสร้าง ห้าร้อย องค์ เนื้อทองแดงจำนวนสร้าง หนึ่งแสนห้าหมื่น องค์ เนื้อตะกั่วจำนวนสร้าง หนึ่งแสนห้าหมื่น องค์ เนื้อผงพุทธคุณจำนวนสร้าง หนึ่งแสนห้าหมื่น องค์ โดยเฉพาะเหรียญที่มีรอยจารอักขระยันต์จากพระอาจารย์อิฐนั้น จะมีมูลค่าสูงเป็นที่นิยมในกลุ่มลูกศิษย์ นอกจากเหรียญจำปีรุ่นแรกก็ยังมีวัตถุมงคลหลายรุ่นที่ได้รับความนิยม หมายเหตุ ชุดพิเศษ เหรียญท้าวเวสสุวรรณพิมพ์จำปีใหญ่ปี สี่ห้า ที่ได้นำมาทำการตอกโค้ดพิเศษเพิ่มเติม หนึ่ง เหรียญท้าวเวสสุวรรณชุดพิเศษปี ห้าห้า เพื่อนำรายได้ทั้งหมด นำไปซื้ออุปกรณ์เครื่องครัวณศูนย์ปฏิบัติธรรมผู้โพจังหวัดกาญจนบุรี โดยตอกโค้ดและหมายเลขเพิ่มเติม เพื่อให้แตกต่างจากพิมพ์อื่นๆ เมื่อตอกเสร็จแล้วทำลายโค้ดทันทีโดยมีจำนวนดังนี้ เนื้อทองแดงชุบทองจำนวน สี่สิบเก้า เหรียญ ร่วมทำบุญ สองพัน บาท เนื้อตะกั่วจำนวน เก้าสิบเก้า เหรียญร่วมทำบุญ หนึ่งพันสองร้อย บาท เนื้อทองแดงจำนวน เก้าสิบเก้า เหรียญร่วมทำบุญ หนึ่งพัน บาท สอง แหนบท้าวเวสสุวรรณรุ่นจำปี สี่ห้า จะสร้างเป็นที่ระลึกงานกฐินปี สองพันห้าร้ ห้าสิบห้า วัดจุฬามณีจังหวัดสมุทรสงครามจำนวน เก้าสิบเก้า ชุด ประกอบด้วย เนื้อทองแดงกระไหลทองจำนวน เก้าสิบเก้า เหรียญ เนื้อทองแดงกระไหลทองลงยาขาวจำนวน เก้าสิบเก้า เหรียญ เนื้อทองแดงกระไหลทองลงยาแดงจำนวน เก้าสิบเก้า เหรียญ สาม เหรียญท้าวเวสสุวรรณชุดพิเศษปี ห้าแปด เพื่อร่วมบุญสมทบทุนหล่อท้าวเวสสุวรรณสูง สามจุดศูนย์เก้า เมตร จำนวน สอง องค์ หน้าเทพและหน้ายักษ์ เพื่อทดแทนองค์เดิม ที่ถวายวัดพุทธสามัคคีกรุงไคเซิร์ประเทศนิวซีแลนด์ โดยนำเหรียญเนื้อทองแดงมาทำการต่อโค้ดเพิ่มเติมอีก สอง โค้ด พร้อมจาน กำกับทุกเหรียญจำนวน ห้าร้อย เหรียญ ร่วมทำบุญ หนึ่งพันห้าร้อย บาท หลวงพ่ออิฐพระที่มีกิจวัตรปฏิบัติที่สมถะเรียบง่าย และมีเมตตาต่อลูกศิษย์ทุกหมู่เหล่าไม่แบ่งชั้นวรรณะ ในยุคปัจจุบันนี้เป็นพระเกจิอีกหนึ่งรูปที่ต้องจารึกไว้ในแผ่นดิน กราบไหว้ได้สนิทใจอย่างที่สุดในยุคนี้อีก ท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เนื่องโกวิโทอดีตเจ้าอาวาสวัดจุฬามณี โดยหลวงปู่เนื่องโกวิโทท่านเป็นพระอุปัชฌาย์หลวงพ่ออิฐ หลวงปู่เนื่องได้ถ่ายทอดพระเวทวิทยาคมให้แก่หลวงพ่ออิฐอีกด้วย อีกทั้งหลวงพ่ออิฐเองท่านก็เป็นพระเกจิที่คงแก่เรียน เชี่ยวชาญในพระเวทวิทยาคมต่างๆ ทั้งคาถาบาลี และอักขระเลขยันต์ต่างๆ และท่านก็ยังมีครูบาอาจารย์ เป็นพระเกจิชื่อดังอีกหลายรูปที่หลวงพ่ออิฐท่านได้ไปร่ำเรียนพระเวทวิทยาคมมาด้วย อาทิหลวงพ่อพรหมวัดขนอนเหนือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา หลวงพ่อปึกวัดสวนหลวง จังหวัดสมุทรสงคราม หลวงปู่คลี่วัดประชาโคสตาราจังหวัดสมุทรสงคราม หลวงพ่อตัดวัดชัยนาจังหวัดเพชรบุรี หลวงพ่อจังหวัดเขื่อนเพชรจังหวัดเพชรบุรี หลวงพ่อพินวัดอุบลวรรณารามจังหวัดราชบุรี หลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมเป็นต้น และยังมีครูบาอาจารย์ของท่านอีกมากมายหลายรูปที่ไม่ได้กล่าวถึง หลวงพ่ออิฐท่านได้รับการยอมรับในเรื่องการปลุกเสกองค์ท้าวเวสสุวรรณโนท่านปลุกเสก ได้เข้มขลังและศักดิ์สิทธิ์ขึ้นชื่อที่สุดในประเทศ จึงทำให้วัตถุมงคลรูปองค์ท้าวเวสสุวรรณโนของวัดจุฬามณี นั้นได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ในปัจจุบันและกลายเป็นสัญลักษณ์ของท่านไปโดยปริยาย ปัจจุบันหากวัดไหนจะมีการสร้างองค์ท้าวเวสสุวรรณโน หลวงพ่ออิฐท่านก็มักจะได้รับนิมนต์ให้ไปอธิษฐานจิตปลุกเสกบ่อยครั้ง เหรียญท้าวเวสสุวรรณรุ่นแรกจำปีสี่ห้าเป็นเหรียญที่มีมวลสารรวมกันของเกจิที่มีชื่อเสียง และองค์หลวงพ่อและพุทธคุณอื่นๆอีกมากมาย ที่ได้หลอมหล่อรวมกันเป็นหนึ่งเดียว และผ่านพิธีพุทธาภิเษกอีกเป็นร้อยพิธี ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงที่ท่านได้รับชมและฟังจนจบ เพื่อเผยแพร่บารมีของหลวงพ่อและองค์ท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกา สิ่งไหนผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่อง montrasaksit เพื่อเป็นกำลังใจน้อยๆให้ผู้จัดทำนะครับ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานทุกประการด้วยเถิด ขอขอบคุณข้อมูลและภาพโดยเพจวัดจุฬามณี และคณะศิษย์หลวงพ่ออิฐวัดจุฬามณีทุกท่านที่เอื้อเฟื้อข้อมูล ทั้งเอ่ยนามและไม่ได้เอ่ยนาม